สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ กับต้นราสเบอร์รี่นะคะ สองต้นนี้นะคะ นี่เป็นต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ สองต้นนี้เป็นต้นแบล็คเบอร์รี่ อันนี้เป็นพันธุ์ไร้หนามนะคะ มันจะไม่มีหนามเลยนะคะ ส่วน อีกสามต้นนี้ นี่นะคะ สามต้น ในถุงนี้ นี้เป็น ต้นราสเบอร์รี่นะคะ ที่สั่งมา อันนี้ ถุงละ130 บาทนะคะ เป็นโปร ส่วนในนี้ ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ สองถุงนี้ถุงละ100นะคะ อันนี้ถุงละ130 บาท อันนี้สั่งมาจากทางเหนือนะคะ ต้นสวยงามสมบูรณ์นะคะ ตรงตามปกนะคะ นี่นะคะ กำลังแตกยอดนะคะ นี่นะคะ สั่งมา5ต้นนะคะ ต้นแบล็คเบอร์รี่2เป็นพันธุ์ไร้หนาม ส่วนราสเบอร์รี่ มี2สายพันธุ์นะคะ สีเหลืองกับสีแดงนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้นะคะ อันนี้เป็น พันธุ์ที่มีหนามนะคะ3ถุงนี้ จะสังเกตนะคะ จะมีหนามเล็กๆนะคะ แต่อันนี้หนามมันอ่อนนะคะ นี่นะคะ มันกล้องไม่ค่อยชัดนะคะ จะพยายามถ่ายให้เห็นหนามนะคะ นี่จะเป็นขุยๆนะคะ เป็นขนๆหนามของมัน แต่เป็นหนามอ่อนๆนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ติดตามแอดได้นะคะที่ โปรไฟล์นะคะ Piancal@รีวิวต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ